ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ที่มาโค้งสุดท้ายแล้ว
เอ้าโค้งสุดท้าย
หวยซ่อง แม่นโค้งสุดท้ายแล้ว
บ่ค่ะ
บ่เอาหลายบ่เอาหลายชุดเอา
อืม
ชุดเดียวรถชุดเดียวโค้งสุดท้ายแขนแขนรถเป็น
ไป
อยากมานั่งกับแม่
เน้นรถ ไป ไปซ่องเก้าหมื่นกับหลุดสองงวดแล้วเนาะ
หวยซ่อง
เศร้าเศร้าตามแล้วแม่นเศร้า
อ๋อ
ดัก
ตามแล้วบ่เอาแล้ว
ดักดัก
จ้า
ดัก
หวยชุด
ดัก
หวยชุดไอ้สามตัว่ตรงเป็น
พี เขียนหน่อยมา
ตั้งชื่อว่าหวยชุด หวยชุดแก้จนเนาะ
ชุดแก้จน
เออ
เออชุดแก้จน
เอา
อ๋อ
ของแม่
เอ่อ ที่เห็นมาตามสถิติ
ของแม่เอาไว้เขียน
ที่เขาเคยเขาว่าก็คือสามตัวตรงๆ
โอ้ย
นี่นี่นี่ชุด
เสียงเอฟเฟกต์แทรกให้คนน้อยว่าคน
เอา
โอ้ยเดี๋ยวยังเก่งใจ เอฟ ซี ย่านเพิ่นว่าค่ะ
บ่จับคนที่ได้
แต่
จะเอาหน่อยนะ
คนที่ได้มี ตัวน้อยเบิ่งนำ
เพิ่นเว้าสวนนั่นแหล้วค่ะ
คนที่บ่ได้
ย้าน เอฟ ซี เพิ่นนั่น ว่า
คนที่บ่ได้เซ็ง
<laughs>
แก่เซ็งโฆษณาโฆษณากันรายการพร้อมตัว
ซี
จ้า
เอฟ ซี เขียนไป
มื้อนี้เซียนบ่มีแล้วแม่นบ่ค่ะซองเก้าหมื่นจะเป็นชุด
เอา
ครับ
แก้จนเนาะ
มา
อืมบ่มีแล้วชุดแก้จนชุดนั้นชุดสองงวดแล้วเลยบ่ตาม
เอามา
ชุดสองงวดแล้วก็ส่วนมาก
เอ๊ะ เอามาให้พี่ดา
มันสิบ่แม่นแล้วออกรายต่างแล้ว
จ้า
เออคนที่เอฟ
เอามาให้พี่ดาตะกะตะกะ
ซีที่ตึก มากับซ่องเก้าหมื่นหลายงวดแล้วก็ดีใจนำเพิ่นบัดนี้เปลี่ยนใหม่แล้วให้พี่น้องลงทุนเพิ่นใหม่ดีกว่า
อะไรบีกันตะกะ อะไรบีกันตะ กะ
เสียงคนน้อยเว้าดีเนาะ single mom ต้องเข้าใจนะเอฟ
อย่ามาอยากพูด
ซี single mom
เอาไม่พูดไม่พูดแม่ไม่พูด
กิน
ก็มีน้องอาริชามาออกทุกคลิปเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าเพิ่นจะเรียกร้องความสนใจถ้าเห็นเบลทำงานนี่จะทันทีเลยค่ะ
กินติ้ง
อืม ธรรมดาแล้ว
<laughs>
ไม่อยากยิ้ม
ลูก
เอาไม่ยิ้มไม่ยิ้ม
คนสวยลูกสาวคนเก่งต่อไปก็สิเป็น พิธีกรเองเป็นยูทูบเบอร์เองพุ่นละ
กำลังซึมซับจ้ะ
กำลังซึมซับกำลังหัดเว้า
แม่นค่ะเห็นเฮา
แม่นดีดีสิได้ฉลาดขึ้น ต้มปลาคอให้เพิ่นกินให้กินหลายๆเด้อเนื้อปลาคอ
ฟังปีปี ฟัง ฟังปีปี
สิได้สิได้หัวดี
จ้าอ่ะ
ดูจุ๊บ
มื้อนี้เฮามาเข้าเรื่องในส่วนของตัวเลขชุดแก้จนเซียนอัศนีนะคะ ที่เพิ่นมาหามาฝากเนาะค่ะ หามาฝาก
ครับหามาฝาก เอฟ ซี เพื่ออยากให้ เอฟ ซี มีกระตังใส่ใส่กระเป๋าเนาะ
จ้า
เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศพร้อมสปป.ลาวพร้อม เขมรเวียดนามสิงคโปร์มาเลเพิ่นก็เบิ่งน้องเบลหลายถือน้ำเซียนก็หลายคือกัน
อืม มา
จ้า
เออ จ้าจ้าจ้า
เอาเข้าสู่บทเรียนเนาะ โค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ
โค้ง
ออกไป
จ้า
เออชุดนี้สิบ่มีสิบ่มีเลขวิ่งนะ
บัง
เอฟซี
ที่
ชุดนี้สิบ่มีเลขวิ่ง
บัง
บนวิ่งล่างสิบ่มี แล้ว มักเลขวิ่งก็เบิ่งในสูตรคำนวณของเซียนอัศนีน่ะ
เจ็บ
เอาสามตัวตรง
สามตัวตรง
แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
เก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ด
เอาสองตัวล่าง
สองตัวล่าง
สอง สองตัวล่าง ห้าเก้า
ห้าเก้า
แปดห้า
แปดห้า
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ครับบนสามชุดล่างสามชุดแค่นี้แหละตรงๆนะไม่ต้องกลับ
อ๋อตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรงๆไม่ต้องกลับ
แล้วสามตัวบ่บ่มีโอ้ยสองตัวบ่ตัดให้มันบ่จ้ะบน
บ่บ่มีเออให้มาแบบนั้นออกตามนั้นเลย ตามตัวมันที่เขาตรงๆแล้วตามตัวเขาแล้วก็สองตัวล่างมันก็ที่เขาตรงๆไม่ต้องกลับ
ตัวเน้น
แบบดีบ่ได้เปลืองงบบ่ได้เปลืองงบ
อ๋อ ตัวเน้นมีบ่คะเซียน
ตัวเน้นตัวเน้นบ่มีแต่ว่า สิเน้นให้เนาะตามตามความมักความชอบ
จ้า
ก็คือ มัก เก้าแปดเจ็ด
ชอบเก้าแปดเจ็ด
เออแล้วก็แล้วก็เจ็ดเก้าสองนั่นล่ะ
แล้วก็เจ็ดเก้าสอง
แม่นซื้อซ้ำกันรวดตัวละ ห้าบาทคูณห้าบาท
จ้า
ลงลงทุนสามสิบบาทตัวละ แล้วก็ล่างตัวละห้าบาทล่างเป็นล่าง ซื้อไปเลย บาทตัวใดหาเลขดับมาใส่ เลข เลขถือเลขดับตัวใดก็ได้ตัดงบไป
จ้า
แต่อืมก็อย่าลืม สูตรคำนวณสองเซียนเด้อ เอฟ ซี
เลขคำนวณเซียนน่ะเข้าเข้าทุกงวด
ตก
เลขคำนวณ
อ่า แทนถ้าถ้าถ้าได้เด็ดๆมากก็สิฝากน้องเบลอีกมัน มันมีเด็ดๆเด้อหางเดียว
จ้า
บ่ได้มากก็ นำเสนอแค่ซ้ำนี้ล่ะ
จ้า
คิดว่างวดนี้งวดนี้ต้องมาละเพราะชุดนี้ก็ชุดคำนวณแหละ ต้องเขาพอชุดใดก็ชุดหนึ่งอาจจะเข้าร่วมกันก็ได้
จ้า
สุดท้ายท้ายคลิปกันเนาะ
ท้ายคลิปค่ะ
ท้ายคลิปแล้วก็ขอฝากสมุนไพรอาหารเสริมเอ่อสิบสองออยพัด สิบสองออยพัดสายตาผ้ามั่วตาเป็นต้อหินต้อกระจกต้อลมต้อเนื้อเป็นวุ้นในตา
กำลังเขียนอยู่คุณยาย กำลังเขียนอยู่
ความดันเบาหวาน
กำลังเขียนอยู
ชามือชาเช้าก็อยู่ในกระปุกนี่เด้อ เอฟ ซี
ไม่พูดเลย
ผู้ใดกินแล้วเพิ่นก็สิ รู้ผลแล้วก็เออดีขึ้นสายตาก็บ่ได้ไปผ่าตัด แล้วก็ มีหลายคนนะปวดขาย่างบ่ได้ก็ว่าเออย่างได้มีหลวงพ่อว่าบิณฑบาตก็บ่ได้ ก็ได้กินยาเข้าไปหมดซองกระปุกอ้าว พอเวิ้งเวิ้งเลยโยมว่าซั่นโอ้ดีใจนำนี่หลวงพ่อเนาะคุณจะบิณฑบาตได้เลย
จ้า จ้า
ออกสมือเนี่ย
อืม
เออแล้วก็ เซลงเซรั่มใครสนใจอยากหน้าใสหน้าเด้งคือน้องเบลก็ติดต่อเลยที่น้องเบลเด้อ สำหรับ ชายสักเอ่อสุภาพบุรุษนกเขาบ่ขันหรือ รวมสมรรถภาพทางเพศ จะให้ เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวก็ แม่บ้านหรือ
เป็นชื่อกัน
กิจมี คนใหม่เด้อให้ โทรมาหาเซียนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ตามเบอร์ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสาม หกสามหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ทักแชท add ไลน์มาได้ แล้ว ก็ สุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภ กันทั่วหน้าเออในงวดที่หนึ่งพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้รวยๆเฮงๆสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเร็ว
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือชุดแก้จนของเซียนอัศนีนะคะ ซึ่งหวยซ่องเก่าหมื่นกับวันนี้บ่มีแล้วเด้อค่ะ เลิกตามแล้วว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นว่าไม่เข้ามาหลายงวดแล้ว เริ่มจะ หลุดบ่อยก็เลยบ่ตาม แต่ว่าก็มีเลขชุดใหม่มาให้ก็คือ วันนี้เป็นชุดแก้จนนะคะ ตรงๆไม่ต้องกลับก็ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยเด้อค่ะคุณผู้ชมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนบอก เอฟ ซี เร็ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยิ้ม อ่ะยิ้มหวาน ชู่ๆเก่งมากค่ะ เยี่ยม บ๊ายบาย
เยี่ยม
บ๊ายบายด้วย
เยี่ยม บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ